กินข้าวก้นบาตรนะฮะอยู่ที่วัดป่าดอนสวรรค์นะครับ
นา อุปมาคือนาให้พวกโชนเฮาลงอาบเฮาสิขาวสะอาดเกลี้ยงละคือน้ำว่าซอยสูง ขอจงพากันหูบุญคุณของเพิ่นสั่ง คือทานังและสีลัง เพิ่นได้สั่งบอกไว้ให้เฮาสร้างว่าแต่งทาน ให้มีใจบานยิ้มและนิ่มนวลคือแป้งปนคนผู้ใดได้สร้างไว้ละท่านให้ว่าแก่สูง คงสิเป็นเสบียงเขาขัวสะพานพอได้ไป
มีวงหลาย
หัวขึ้นไปสู่ป่าสวรรค์พุ่นดอกอีหลี
มีวงข้าวหลายวงนะฮะนี่วงแม่แม่นะฮะวง สวนะฮะชาวบ้านที่มานะครับ
พวกพ่อแม่อยู่นี่อยากไปบ่เมืองสวรรค์
ครับครับ
อยากไปบ่เนาะเมืองสวรรค์คุณพ่อคุณแม่เอ้ยเออพวกพ่อแม่อยู่นี่อยากไปบ่เมืองสวรรค์อยากไปชมเทวา เนบ่นอเววป่าหาง ทานสิไปถ้ามีสิทธิ์ถ้ามีหาเอามาทำทอดจังสิกอดหลอดขึ้นสวรรค์ฟ้าดังพระองค์ ทางเส้นหนึ่งโค้ง โค้งไปนรกตกอบายบอกให้หญิงชายเฮา บ่ให้เดินไปไกล เพิ่นแสดงธรรมไว้ท่านผู้ใดทำดีจังสิได้หอเงิน วัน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  โอ้ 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 โอ้นะ คุณของเพิ่นหากกล่าวไว้จังสี ก็ดีแท้ จงกระทำ สถาน โอ้ สาธุ ยังมีมากอยู่เด้อเอาคุณแม่ตั้งติ๊กมาจากไหนตั้งใจมาตะบาน หนึ่งร้อยบาทคุณแม่ซื้ออย่างน้อย อายุดีไม่แห้งเด้อ แม่แตงอ่อน แม่แตงอ่อนชัยเทพหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเด้อสุขกับหังมังกับนี่เด้อ ดีกับได้ให้สดใสตลอดกาลชื่นบานตลอดไปสดใสตลอดวันเด้อคุณแม่เด้ออายุมันขวัญยืนขวัญยืนมันยืนมันยืนเด้อแม่เด้อ ก็ยังมีเรื่อยๆเนาะครับเนาะการทำบุญ
มาเด้อเจ้าตำ เจ้าตำครับ
อ้าว อ้าว ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เด้อมาทำบุญทำทานมื้อนี้นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่ของกระผมนะครับสลัมนอสลัมพรน้อมกุศลลูกหลานของท่านนะครับถ้าผิดพลาดประการใดสิบนิ้วของกระผมขอกราบขออภัยเด้อ
มาประหลาด
ผมชื่อว่าสลัมพรน้อมกุศลหรือว่าลำทองวงหาราชเด้อ
มาประหลาด ไปเลย
คุณแม่กินข้าวกินน้ำให้อิ่มเด้อ มาทำบุญทำทานมื้อนี้ เออจะกินข้าวให้อิ่มหนำสำราญ สิ่งใดที่มันผิดตกบกพร่องกับผมก็สิขอนะครับทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ประสบโสดด้วยหมานเด้อให้มีอายุโสดยืนยาววันนภาผิวผ่องสุขสองเหลืองหลายสุขสำบายบ่เศร้าพละเข่ากำลังแห้งความแข็งแรงทั่วเท่าตราบตัวเท่าชีวาพันละหน้าเฮียงหอดงามยอดแก้วเกติขาอโรคาเฮียงหาบผาดแผ่หมู่ม่านมาขอให้มียศศักดิ์หนาลำเลิศสมบัติเกิดอนันตังสาโกสกายังองอาจยาขาดแคลวยังคงดีเด้อขอให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ศรีสวัสดีเท่าเท่าตราบต่อเท่านิรพานเป็นสถานที่วิเศษด้วยฤทธิ์เดชพระรัตนตรัยจัตตาโลธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อสาธุสำหรับมื้อนี้กับผมกระทำหน้าที่แบบสมบูรณ์แล้วจึงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มาเด้อเด้อหมอสูตรเลย มากินพี่เด้อ สูตรนั่นเดินสูตรต่อกินข้าวก่อน มามากินข้าวพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ เอามาเอา เด้อ เอามาดูกินข้าวนั่น กินกินนะ เลย เราไปอยากทำเรา เราสุดเราสุด
มาเอามานี้ มานี่ เอากายเหยื่อนะ ไม่ไม่ไอ้ ทำไอ้ไอ้โต๊ะจีนนะ ไอ้เพชร เหยื่อได้
เออ เอาพูดถึงแล้ว
น้ำจิ้มอะไร
ลม เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวละ เดี๋ยว
เจ้า
ลุยเลย ร้อนมัน ร้อน
ให้ยืม ผสมคืนนะ มี
นี่ละ
ไม่เกิด
เดี๋ยว
มาแค่ โอ้ย ไอ้ต้อยนี่แม่นจะบันเอาครับ
แล้วค่าถอยเลยมาเลยเลย เย็น ค่าถอยรถมาเลย
ความที่เหลือก็อย่าลืมจ้างสาวน้อยนะ
เราเป็นโรคไต
กินตาม
ไต
พรุ่งนี้มี เขาลงปลา ที่เกิดอะไรรู้ ถ้ามีอะไรก็มา
น่าสนุกเนาะ
โอ้ขับแยกไป
น่าสนุกเนาะ
มีเขาจะยากเลี้ยงนกเยอะเลยคนเยอะ ไปซัก เอาไป ไปซัก เริ่มตั้งแต่แปดโมง เก็บบัตรหกสิบบาท
เปิดขึ้นมา ตัว
ฮะ
ไปน้ำเดียวจะได้มา
โอ้ยกล้องเจ้า
มันก็มันก็ยะต้มป่าเนี่ยมันก็ยะต้มเตากับป่าที่เราไปเลย
สว่างซะขนาดนั้น
แย่งบ่นี้เนี่ยแบบนั้น
ผมนี่บอก
เออ
ที่เรื่องอะไรเนี่ย
แรงนะเขาได้บ่ได้ได้ดูกับน้ำแล้ว
ไลฟ์สดเหรอ ไลฟ์สดเหรอ
เราแล้วมันเป็นไป
ต้มยาเขา
ลงบอก
หลอดแล้วก็
บ๊ายบายนะครับ
ลงลง
จอบกับจอบอยู่แล้วก็เล็กเอาเนาะ